ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ นาข้าวเขียวชอุ่มในตำบลสะกำอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีเพื่อนๆทราบหรือไม่ว่าเคยเป็นนาร้างหลายสิบปีมาก่อนแต่ในวันนี้ได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งกลายเป็นอู่ข้าวอู่น้ำให้กับคนในชุมชนของพวกเราค่ะ โครงการฟื้นฟูนาร้างในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของกอรมน.นอกจากจะเป็นการช่วยเหลือส่งเสริมรายได้และยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่แล้วยังช่วยเหลือขับเคลื่อนงานมวลชนในการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ให้บรรลุเป้าหมายตามยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนา
ก่อนหน้านี้ในพื้นที่ของตำบลสกำที่เห็นอยู่ข้างหลังแห่งนี้จะมีวัชพืชนะครับขึ้นอยู่เต็มนะครับก็ได้ร่วมปรึกษากันระหว่างนายอำเภอระหว่าง เกษตรระหว่างชลประทานก็ได้ร่วมกันปรึกษาว่าจะทำอย่างไรกันดีนะครับก็ทางทหารก็ได้เข้ามาช่วยเหลือโดยใช้เครื่องมือจากช1015นะครับของกองพลทหารราบที่15ช่วยลอกหญ้าวัชพืชต่างๆนะครับก็จนในที่สุดสามารถที่จะไถแล้วก็ปักดำเป็นต้นกล้าได้ครับ
เมื่อก่อนได้ทำนาแต่เลิกไปเพราะว่าติดขัดที่ว่าน้ำการส่งระบายน้ำไม่สะดวกไงเลยมาติดขัดที่ว่าน้ำขังในทุ่งนาก็เลยทิ้งช่วงให้ชาวบ้านทำไม่ได้เพราะว่ามันเกินกำลังของชาวบ้านเพราะว่านานั้นหญ้ามันขึ้นสูงเลยเราก็พยายามหาทางทุกวิธีทางเลยมาเจอโครงการนาร้างนี้มาค่ะ
จากวัชพืชหลายพันไร่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้พวกเราต้องขอขอบคุณกอรมน.และพี่ๆทหารที่ส่งมาช่วยเหลือให้นาร้างของพวกเรากลับมาเขียวชอุ่มอีกครั้งค่ะฟาริดาเจนี้ผู้สื่อข่าวอาสาเด็กคิดเด็กทำรายงาน วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ